สวัสดีครับ มิตรสหายพี่น้องทั้งหลาย ขณะนี้ท่านกำลังรับฟัง น้ำหม่อมพอดแคสต์หรือวิถีของน้ำหม่อมหรือน้ำหม่อมเวนะครับผม วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ2ล้อเครื่องรุ่นหนึ่งนะ ที่มีมานานละรถอะไรก็ไม่รู้ขายได้ตั้ง100 ล้านคันอายุ60กว่าปีอ่ะ100 ล้านคันคิดดูดิครับเยอะขนาดไหนทั่วโลกนะครับยอดสะสมกว่า100 ล้านคัน เมื่อปี2017นะครับ เมื่อ3ปีที่ผ่านมานั่นแหละนะครับครบ100 ล้านคันตั้งแต่ปี2017แล้วนะครับจนกระทั่งนี่2020แล้วล่ะครับยอดจะเพิ่มเท่าไหร่ครับผม คิดดูเอาเองแล้วครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนยุคไหนนะครับที่รู้จักรถ2ล้อเครื่องหรือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับถ้าอยู่ในแวดวง2ล้อเครื่องแล้วคงมีไม่กี่คนหรอกครับที่ จะปฏิเสธว่าไม่รู้จักมันนะครับสายพันธุ์ตระกูลซีครับ ตระกูลซีตาปีกนกฮอนด้านี่แหละครับ ที่คลอดมาดูโลกครั้งแรกตั้งแต่ปี1958แล้วครับ จนถึงปัจจุบัน2020นะครับมันมียอดขายสะสมทั่วโลกกว่า100 ล้านคันโอ้พระเจ้าจอร์จจะอะไรขนาดนั้นนักหนา มันคือรถในตำนานนะครับที่มี story ของมันมายาวนานเหลือเกินนะครับมีจิตวิญญาณอยู่ในนั้นนะครับผมก็บอกกันก่อนว่าตระกูล C นี่หมายถึงที่อยู่ในสายพันธุ์ของ C Super Cub Honda ทั้งหมดนะครับ ตั้งเริ่มตั้งแต่ C50 แล้วก็รถขับ C100 C102 C65 CM90 CM91 C110 C50 C70 C90 Passport X5 Dream 100 EX5 Dream C100 C100 EX Super Cub 50 Super Cub 110 Press Cub นะครับซึ่งแต่ละบางแห่งอาจจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับแต่เป็นรถรุ่นเดียวกันนะครับ นี่คือรวมตระกูล C สายพันธุ์ C ทั้งหมดนะครับรวมทั้ง CT 125 ที่เพิ่งคลอดในบ้านเราไปเมื่อเร็วๆนี้ครับก็ถือว่าอยู่ในตระกูล C ทั้งหมดครับที่แตกลายออกมานะครับเป็นรถประเภทอื่นนะครับแต่ก็ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับถือเป็นตระกูล C ทั้งหมดนะครับฉะนั้นยอดรวมจึงหมายถึงยอดรวมทั้งหมดนะครับในสายพันธุ์ตระกูล C ทั่วโลกนะครับเป็นยอดสะสมนะครับผมก็ถือว่ามากมายมหาศาลแล้วครับมีจิตวิญญาณในนั้นจริงๆมันไม่ตายโดยเฉพาะไอ้ซูเปอร์คับตัว C ตัวแรกนะครับหน้าตายังไงก็ยังงั้นทุกวันนี้หน้าตาก็ยังเขาคงเดิมยังมีอยู่นะครับจะเปลี่ยนไปก็การพัฒนาทางเทคโนโลยีเท่านั้นก็ว่ากันตามยุคตามสมัยเนาะครับเนาะก็ว่ากันไปก็พัฒนากันไปแต่รูปร่างหน้าตาของมันนี่ ยังไม่คงไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนักครับ ถ้าพูดถึงรถยนต์ ที่มีตำนานเหมือนกันก็คือ Volkswagen นะครับ Beetle นะครับ โฟกเต่าทองนะครับแต่เต่าทองนั้นหยุดสายการผลิตไปแล้วนะครับ ก็มาเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ โดยใช้เป็นของโฟกเหมือนกันนะครับ ผมเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ก็เรียกว่า ซีซูเปอร์คับของเรานี่มีมายาวนานนะครับ ชื่อเสียงนี่ก็ ทั่วโลกคนทั่วโลกต้องรู้จักนะครับผมมาลองมาดูฟังเรื่องของมันนะครับ เริ่มแรกเดิมทีนั้นก็มาจากเจ้าสำนักยุทธนะครับ ที่ชื่อ มอลโซอิชิโรฮอนด้านั่นแหละครับ ที่จุดเชื้อไฟในยุคโน้นตั้งแต่ยุคหลังสงครามมาแล้วครับผมจริงๆ เริ่มแรกก็พัฒนามาจากจักรยานก่อนนะครับ จักรยานติดเครื่องนะครับ ก่อนที่จะไปเป็น C โดยแนวความคิดของมลฮอนด้านั้นอยากจะสร้างรถคันเล็กๆขึ้นมานะครับ ที่มีความสะดวกสบายในการขับขี่ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีหรือคุณผู้หญิงนั้นต้องขับขี่ได้ง่าย ไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายนะครับ โดยมีต้นกำเนิดของสายพันธุ์ตระกูล C ก็เกิดขึ้นนะครับ ก็เกิดเป็นรูปร่างลายเส้นจากการออกแบบของ นักออกแบบของ Honda ยุคโน้นนะครับ คือโจซาบุโรคิมูระและอาคิระอาคิมะนะครับที่ทั้งสองร่วมกันคิดออกแบบขึ้นมา โดยมีการบ้านข้อใหญ่คือ รถคันนี้มันต้องมีจิตวิญญาณของ Honda บ่งบอกถึงความมีอัตลักษณ์ที่เป็นของญี่ปุ่นแท้ๆต้องเป็นรถญี่ปุ่นแท้ๆและที่สำคัญมันต้องค้ำจูนเป็นและเป็นรากฐานของบริษัท Honda ด้วยเป็นสำคัญตั้งแต่ยุคโน้นมาแล้วครับ ก็ถือว่ารูปลักษณ์ของมันเป็นการมองการไกลทีเดียวครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ผู้ออกแบบทั้งสองคนนี้ก็รับการบ้านจากท่านผู้เฒ่าสองท่านคือโซอิชิโร่ฮอนด้าและฟูจิซาวะนะครับ
มันยอดมาก
ซึ่งเป็นสหายกันนะครับ เป็นคนทำงานด้วยกันนะครับ จากฮอนด้ามอเตอร์นั่นแหละครับแดนสมุไรที่เกี่ยวแขวนกันท่องแดนยุโรปเพื่อตระเวนหาข้อมูลในการออกแบบและสร้างรถเครื่องคันเล็กๆขึ้นมาก็ตระเวนไปทั่วยุโรปแล้วครับและเก็บรวบรวมข้อมูลกลับสู่แดนสมุไรก็ตั้งโจทย์การบ้านให้บรรดานักออกแบบของสำนักปีกนกทันที โดยมีการบ้านอย่างที่กล่าวมาข้างต้น และเพิ่มเติมที่สำคัญของการออกแบบคือ มีแนวทางในการพัฒนารถเครื่องหรือรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ผู้บริหารทั้งสองได้มอบให้ก็คือพัฒนารถจักรยานยนต์ที่มันเหมาะมือที่มันกระทัดรัด นะครับ และพัฒนารถจักรยานยนต์ที่ใช้งานง่ายกระทัดรัดใช้งานง่าย โดยมีรายละเอียดสำคัญ 4 ประการในการออกแบบครั้งแรกของมันเนี่ยครับคือ เครื่องยนต์ต้องเป็น 4 จังหวะ ให้กำลังแรงแต่เสียงเบาและประหยัดเชื้อเพลิง ตัวถังมีรูปทรงและขนาดที่ผู้หญิงสามารถขึ้นลงได้ง่าย ขับขี่ง่าย นั่งขี่ง่าย ระบบเกียร์ต้องเป็นแบบใหม่ทั้งหมดไม่ต้องมีคันคลัตช์และคันเปลี่ยนเกียร์ในขณะนั้นนะครับ ก็คงคล้ายๆเกียร์ออโต้ตอนแรกนะครับ เป็นแนวคิดตอนแรกนะครับ มีดีไซน์ที่ล้ำสมัย แต่คุ้นเคยได้ง่ายและไม่น่าเบื่อดีนี่ต้องยอมรับเลยครับว่าล้ำสมัยจริง ๆ ดีไซน์เมื่อ 60 ปี ที่แล้วครับมาจนถึงวันนี้รูปร่างหน้าตามก็ยังมีเค้าโครงเดิมที่เปลี่ยนไปน้อยมากนะครับ นอกจากออปชั่นที่เพิ่มมาเป็นของสมัยใหม่เท่านั้นเองครับมอลโจซาบุโรคิมุระนักออกแบบผลิตภัณฑ์ซึ่งขณะนั้น เพิ่งร่วมงานกับ Honda เมื่อปี 1956 เท่านั้นเองครับ ยังจำได้ถึงวันที่ได้รับแนวความคิดพัฒนาดังกล่าว เขาเล่าว่าตอนนั้น มลฮอนด้าเองบอกว่าถนนในญี่ปุ่นไม่ดี จึงต้องใช้เครื่องยนต์ 4 แรงม้าที่เป็นอย่างต่ำ รถจักรยานยนต์ใหม่นี้ต้องขับขี่ได้ง่ายบนสภาพถนนที่ขรุขระครับ และมลฟูจิซาวะก็เสริมว่า ต้องเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใครๆก็ขับขี่ได้อย่างมั่นใจ โดยเฉพาะคุณผู้หญิง และเครื่องยนต์ต้องถูกซ่อนไว้ในภายใน ไม่เห็นเครื่องยนต์โผล่มาครับ นั่นเป็นเรื่องเล่าที่มลโจซาบุโรคิมุระเล่านะครับผมฟูจิซาวะนะครับผมที่เขาได้รับคำแนะนำมาจาก โซอิชิโร่ฮอนด้านะครับจนกระทั่งปี 1957 ทางทีมนักออกแบบก็ได้เริ่มพัฒนาเครื่องยนต์แบบ Overhead Valve 50 cc นะครับผม 4 จังหวะขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก และเพื่อรองรับกับสภาพถนนที่ขรุขระในขณะนั้น จึงต้องให้มันบังคับได้ง่ายและมั่นคง แม้ขณะขับขี่ด้วยความเร็วต่ำมลคิมุระกล่าวว่า โจทย์เรื่องเครื่องยนต์ที่4แรงม้านี่แหละมันยากมากครับตอนนั้น ในตอนนั้นรถรุ่นขับ F เครื่องยนต์ 2 จังหวะ 50 cc ที่เราผลิตยังทำได้แค่ 1 แรงม้า นึกภาพนะครับ นี่หมายถึงจักรยานที่ติดเครื่องของ Honda ครับผม ซึ่งหมายความว่าเราต้องพัฒนาเครื่องยนต์ให้มีกำลังเพิ่มขึ้นถึง 4 เท่าในยุคที่ถนนสายหลักทั่วประเทศญี่ปุ่น ยังปูคอนกรีตแค่เพียง 10% เท่านั้นในยุคสมัยนั้นก็ยุคหลังสงครามเนาะแผนกออกแบบเครื่องยนต์ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบการพัฒนารถจักรยานยนต์รุ่นใหม่นี้ ในช่วงเริ่มต้นของการศึกษาแบบร่างโครงสร้างของตัวถัง ไอเดียในการวางเครื่องยนต์แนวระนาบก็เกิดขึ้น โดยทีมนักออกแบบมองว่าถ้าไม่ต้องการให้เห็นเครื่องยนต์และสามารถขึ้นขับขี่ได้ง่ายวิธีที่ดีที่สุดคือ ต้องวางเครื่องยนต์ในแนวระนาบหรือแนวนอนนะครับ และออกแบบโครงตัวถังใหม่ให้แกนหลักต่ำลงมาแกคือเฟรมตัวถังต้องซ่อนอยู่แล้วก็ วาง ดีไซน์ออกแบบให้มันไม่มันต่ำลงมานะครับ เพื่อจะให้เป็นตัวยึดเครื่องยนต์และให้นั่งขับขี่ได้ง่ายนั่นเองครับผม ความสะดวกในการก้าวขึ้นขับขี่ ทีมงานได้คอนเซปต์คือรูปทรงต้องเพรียว ขึ้นนั่งขับขี่ง่าย โดยเฉพาะคุณผู้หญิงคุณสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับ ในการพัฒนาการออกแบบช่วงแรกนั้น ราวกับว่ามันเป็นรถจักรยานยนต์ที่แตกสายมาจากสกูตเตอร์ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในขณะนั้น ตอนนั้นก็อะไรก็สกูตเตอร์เนาะก็มีเริ่มมีเข้ามาแล้วส่วนมากจะเป็นของฝั่งยุโรปครับมอลโซอิชิโร่ฮอนด้ายิ้มแย้มเชียวนะครับ ขณะนั่งบนรถต้นแบบที่เพิ่งเสร็จใหม่ๆ เมื่อเดือนพฤษภาคม คศ 1958 นะครับ ในตอนนั้นก็นั่งยิ้มนะครับ นี่จริงๆ มันมีรูปอยู่นะครับ เพื่อป้องกันอาการเครื่องยนต์ overheat เจ้าหน้าที่ทีมพัฒนาเครื่องยนต์ได้ทดลองเจาะรูเพื่อระบายความร้อนที่ฝาครอบของฝาสูบและขอให้ผู้ผลิตหัวเทียน ผลิตหัวเทียนสเปคพิเศษที่ต้องการ และอีกหลากหลายไอเดียแปลกใหม่แล้วครับ เหนือความคาดหมายจริงครับ จนสามารถพัฒนาเครื่องยนต์ออกมาได้ 4.5 แรงม้านะครับ คือมากกว่า คำแนะนำที่บอก 4 แรงม้านะครับ เลยมาอีกจุด5ก็เป็น 4.5 แรงม้านะครับ ที่ 500 รอบต่อนาทีได้นะครับนับเป็นเครื่องยนต์ที่ให้กำลังแสงสูงสุดในขณะนั้นนะครับและพร้อมกับการพัฒนาเครื่องยนต์คือการพัฒนาระบบส่งกำลังคือระบบขับเคลื่อนกับเกียร์นะครับที่สามารถทำงานร่วมกับคลัตช์อัตโนมัติแบบเหวี่ยงศูนย์ได้โดยออกแบบไม่ให้มีคันควบคุมคลัตช์ที่มือจับด้านซ้ายของแฮนด์นะครับคือไม่มีก้านคลัตช์นะครับผมเป็นคลัตช์อัตโนมัตินะครับผมแต่ให้ใช้มือขวากับเท้าซ้าย ร่วมกันควบคุมกันเปลี่ยนเกียร์นับเป็นไอเดียที่แหวกแนวอย่างยิ่งในยุคนั้นทำให้ความฝันในการสร้างรถจักรยานยนต์ที่สำหรับเด็กทรงมามีสามารถขี่ด้วยมือเดียวได้เป็นความจริงอย่างที่มลฮอนด้าฝันไว้และคิดเอาไว้นะครับ เขาเคยได้กล่าวเอาไว้และมักได้ยินพูดอยู่บ่อยครั้งครับมลอาคิมะเล่าว่าตัวคลัตช์แบบเหวี่ยงศูนย์นั้นไม่ยากเลยแต่สิ่งที่ยากคือจะทำอย่างไรให้เข้าคลัตช์ได้สอดคล้องกับการเปลี่ยนเกียร์อะไรทีนี้ นอกจากนี้อัตราส่วนของรอบหมุนของคันเหยียบสตาร์ทที่ทำให้ต้องทำงานควบคู่กับระบบคลัตช์อยู่ตลอดเวลาแม้ตอนหยุดรถ เป็นเงื่อนไขจำเป็นที่ต้องออกแบบระบบคลัตช์ให้ค้างไว้แม้แต่ตอนสตาร์ทเครื่องนั่นเองครับผมเป็นคลัตช์อัตโนมัตินะครับผม เมื่อออกแบบให้มีเครื่องยนต์ตามเงื่อนไขที่ดูเหมือนว่าขัดแย้งกันนี้เองเป็นเรื่องยากที่จะหาไอเดียดีๆให้มลฮอนด้าเองก็เป็นห่วงพยายามช่วยคิดด้วยตลอดทุกเช้าท่านจะเดินเข้าไปในห้องออกแบบแล้วถามว่าไปถึงไหนกันแล้วล่ะที่ผมแนะนำไปเมื่อวานเนี่ยเป็นยังไงมั่งรูปแบบคิดกันยังไง หมอลออาคิมะกล่าวว่า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มีครั้งหนึ่งนะครับ
มันยอดมาก
ผมเสนอท่านว่าถ้าใช้เกลียวช่วยจะเปลี่ยนรอบหมุนของคันเหยียบสตาร์ทให้เกิดระบบรอบหมุนทางเดียวเป็นแกนหมุนเครื่องยนต์ได้แต่จะทำให้เกิดปัญหา co-rotation คือรอบหมุนสวนทางกับแกนได้นะครับท่านพอพูดจบทั้งหมดก็แยกจากกันนะครับโดยเฉพาะ มลอาคิมะและมลฮอนด้านะครับพูดด้วยกันแล้วก็แยกกันไปนะครับแยกกันไปทำงานแต่หลังจากนั้นมานั่งคิดดูใหม่ คลัตช์มีแรงหน่วงเกิดขึ้นอาจจะทำให้เกิดรอบหมุนทางเดียวกับแกนหมุนเครื่องยนต์ได้นะพอคิดได้เช่นนั้นมลฮอนด้าก็วิ่งเข้ามาและบอกว่ามันต้องเกิดแรงต้านทานที่คลัตช์ อาจจะช่วยรอบหมุนได้ผมก็บอกมลฮอนด้าอีกว่า หมายถึงมลอาคิมะนะครับพูดกับมลฮอนด้าว่าผมกำลังคิดแบบเดียวกับท่านพอดีเลยแล้วก็หัวเราะ <laughs> บางครั้งเราก็คิดเหมือนกันพอดีนะหลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีนี้ในการแก้ไขปัญหาได้สำเร็จและผมก็โล่งใจดีครับหมายถึงมลอาคิมะที่พ้นจากความกดดันที่ท่านเข้ามาดูความคืบหน้าทุกๆเช้านะครับครับผมจากการที่มลฮอนด้าเข้ามาที่ห้องออกแบบเป็นประจำนั้นมีที่มาจากการที่วิศวกรผู้รับผิดชอบ ได้หารือในข้อเทคนิคกันอยู่ในบางครั้งก็ต้องแสดงความคิดเห็นข้ามสายงานทำให้มลฮอนด้าเองเป็นห่วงเข้ามาร่วมหารือด้วยแทบจะทุกครั้งนะครับเพื่อให้ได้โครงสร้างตามอุดมคติจึงจำเป็นต้องพูดคุยหารือกันอย่างเปิดอกไม่ยึดติดกับหน้าที่ที่ทุกคนรับผิดชอบและความอาวุโสน้อยหรือมากพอคุยกันลงรายละเอียดลึกๆแล้วเมื่อมลฮอนด้าคิดอะไรได้ก็จะใช้ชอล์กเขียนลงบนกระดานไปเรื่อยๆ จนเขียนรูปโครงสร้างเลยออกมาจากกระดาน บางทีก็เขียนลงบนพื้นก็มีทุกคนก็จะมารวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่แล้วพอใครพูดอะไรขึ้นมาคนอื่นก็จะพูดเหตุผลอื่นๆตามมาไม่ยึดติดกับสายงานที่ตนรับผิดชอบทุกคนจะแย่งกันแสดงความคิดเห็นของตัวเองขึ้นมานะครับทำให้ท้ายที่สุดได้ไอเดียเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเป็นชุดเริ่มของไวกายานะครับไวกายานะครับเป็นภาษาของญี่ปุ่นนั่นเองครับหมายถึงการพูดแสดงความยินดีหรือแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างเสรีนะครับในที่ประชุมนะครับนับเป็นการสร้างบรรยากาศหารือที่คึกคักได้อย่างตามใจแล้วครับบางครั้งพูดคุยกันหน้าดำคร่ำเครียดแต่ทุกคนก็พูดกันด้วยอารมณ์ บางครั้งมลฮอนด้าเองก็พูดสบถก็มีนะครับก็อย่างว่าในภาษา ในการพูดคุยในห้องประชุมก็มีกันบ้างมีทั้งที่เห็นด้วยมีทั้งขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันนะครับความคิดเนาะมันหลากหลายครับมลคิมุระเองก็เสริมขึ้นอีกว่าคัดแรงเหวี่ยงศูนย์เป็นเทคโนโลยีแบบใหม่นะท่านจึงไม่ได้สร้างกันได้ง่ายๆต้องใช้เวลาไม่มีความยากลำบากเป็นอย่างยิ่งแต่มลอาคิมะซึ่งเป็นวิศวกรผู้รับผิดชอบก็ไม่ยอมแพ้หรอกครับพยายามหาทางต่างๆจนพัฒนาได้มาทั้งสิ้นจากไอเดียทั้งหมดนะครับซึ่งผลความพยายามครั้งนี้ทำให้ซูเปอร์คับมีจุดเด่นด้านการใช้งานคือง่ายสะดวกและผู้หญิงก็สามารถขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายนะครับครับผมนั่นก็เป็นวิถีทางตั้งแต่เริ่มแรกนะครับก็เรียกว่าคุยกัน แล้วคุยกันอีกคุยกันตั้งหลายรอบนะกว่าจะคลอดเป็นโมเดลออกมาเริ่มแรกก็จากที่มลซูอิชิโร่ฮอนด้าแล้วก็ฟูจิซาวะที่ตะเวนไปยุโรปนะครับก็ไปดูหลายที่ไปดูรถเล็กๆในยุโรปหลายที่ครับไม่ว่าจะเป็นแลมเบต้าอะไรพวกนี้ก็เข้าไปดูหมดนะครับผมก็เก็บไอเดียเก็บมานะครับแต่ทั้งสองท่านก็ยังคิดว่ามันต้องเป็นรถขนาดเล็กอะที่จะมาใช้งานโดยเฉพาะในญี่ปุ่นก่อนนะมันต้องเป็นรถเล็กกว่านั้นรูปแบบมันต้องทันสมัยต้องมีความเป็นญี่ปุ่นนะครับผมเครื่องติดเครื่องขับขี่ง่ายตัวรถขับขี่ง่ายผู้หญิงขับขี่ง่ายเวลาขึ้นนั่งขับขี่ก็ง่ายเด็กส่งมามีอะไรก็ต้องสามารถขับขี่มือเดียวได้อะไรทำนองนี้ครับก็มานั่งกลับไปญี่ปุ่นก็ไปนั่งคุยไปปรึกษาหารือกันในที่ประชุมครับทั้งคนออกแบบคนสร้างก็เรียกว่ารวบรวมไอเดียกันนะครับกว่าจะออกมาเป็นคันได้รูปร่างอย่างที่เราเห็นเนี่ยโอ้โหก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วครับนี่แหละครับคือมันจิตวิญญาณนะครับจิตวิญญาณมันถูกฝังลงไปตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะครับทำให้สายพันธุ์ซีมีจิตวิญญาณมายาวนานจนกระทั่งทุกวันนี้คือมันไม่เคยตายครับไม่เคยตายไปจากลายการผลิตหรือตายไปจากความทรงจำของผู้คนชนสองล้อเครื่องทั้งหลายนะครับตั้งแต่ยุคไหนยุคมาเราก็เห็น60 ปีเราก็ยังเห็นมันออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็พัฒนาไปตามยุคตามสมัยเนาะก็ว่ากันไปครับเทคโนโลยีใหม่ก็ย่อม มีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมติดตามตอนต่อไปครับสำหรับวิถีของ สายพันธุ์ตระกูลซีนะครับผมขอบคุณครับผมชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ให้กำลังใจกันนะครับผมน้าหม่อมนะครับวิถีของน้าหม่อมหรือน้าหม่อมเวนะครับขอบคุณครับผมติดตามตอนต่อไปครับผม ครับผมก็ต้องขอบคุณ ข้อมูลจาก Honda Global หรือ Honda Motor ด้วยนะครับผม ที่มีเรื่องราวดีๆเหล่านี้ออกมานะครับผม ขอบคุณครับ